สวัสดีครับ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน อภิมหาอัจฉริยะทั้งพรรค นักเขียนซีไรต์ย้อนเกตก้าวไกล ถึงเวลาส่งพิธาพริตเจรจาอิสราเอลฮามาส วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิมลใส่นิ่มนวล นักเขียนรางวัลซีไรต์โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ระบุว่า ตัวแทนพรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลควรจะส่งจอมปราชญ์พิธากับมหาปราชญ์พริตนำคณะไปเจรจากับอิสราเอลและฮามาสอย่างรีบด่วน เพราะทั้งพรรคมีชุดความคิดทุกเรื่องเหมือนกันหมด ท่านจอมปราชญ์พิธาก็บอกกับผู้บัญชาการเรือรบของอเมริกาก่อนเลยว่า เดี๋ยวนี้เขาไม่รบกันแล้ว แค่ใช้เรือประมงลาดตระเวนก็พอ คุณจะเอาเรือรบมาทำไม ลำเบ้อเริ่มเทิม สิ้นเปลือง ล้าสมัย เรื่องนี้ปรึกษาพรรคก้าวไกลได้ และบอกกับผู้นำอิสราเอลว่า คุณจะไปรบกับใคร สมมุติว่ามีคนมารุกรานคุณ ผมไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องรบกับใคร นอนนอนนั่งนั่งเล่นเล่นกันภายในประเทศก็พอแล้ว ส่วนท่านมหาปราชญ์พริตก็เตือนสติผู้นำฮามาสอย่างทรงภูมิรู้ว่า การมีพลทหารหนึ่งแสนคนทำให้ประเทศอื่นกลัวคุณหรือ เมื่อเขาไม่กลัวคุณก็ไม่ต้องมีพลทหาร มีแค่เด็กๆขี่ม้าถือก้านกลวย รบกันเล่นก็พอแล้ว จากนั้นก็ขอคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันกลับบ้าน ไม่ต้องให้คณะของคุณวันนอไปเจรจาให้มากความ ผมไม่เรียกว่าท่านวันนอ ก็เพราะเชื่อเจ้าสัวจอมโปรเจกต์ อภิมหาโคตรอัจฉริยะธนาธร ผู้นำยุวชนกำจัดวัฒนธรรมว่า เรียกคุณก็ให้เกียรติกันมากพอแล้ว มีแต่อภิมหาอัจฉริยะทั้งพรรคเลย กรี๊ดออกมานนกุลโผล่กลางไอจีแอปทักษะอ่อน หลังโพสต์ภาพนี้ หลังจากที่ก่อนหน้านักแสดงหนุ่มฮอตอย่างนนท์ชานนท์สันตินธรกุลหรือนนกุล ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับแอปทักษะอ่อน ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ฉลองวันเกิดของฝ่ายหญิง ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งก็ทำเอาหลายคนกรี๊ดสนั่นโซเชียลมาแล้ว ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง ที่ได้ส่งของขวัญมาร่วมอวยพร ขณะที่แฟนคลับเอง ก็ไม่พลาดร่วมอวยพรวันเกิดให้กับเธออย่างคับคั่ง ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆกรี๊ดหนักอีกครั้ง หลังจากที่แอปทักษะอ่อนได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเอง นั่งอยู่ท่ามกลางกล่องของขวัญและกองช่อดอกไม้ ที่เพื่อนในวงการและแฟนคลับ ส่งมาอวยพรวันเกิด พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ขอบคุณที่ทำให้วันเกิดปีนี้ที่คิดว่าจะไม่ดีกลับดีต่อใจ ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกความรักและความหวังดี ดอกไม้และของขวัญจากทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกัน รักนะคะ งานนี้ด้านรุ่นน้องคนสนิทอย่างนนกุลก็ไม่พลาด หลังจากที่เห็นภาพดังกล่าว ก็ได้โผล่คอมเมนต์ทันทีว่า เต็มห้อง พร้อมอีโมจิรูปว้าว ท่ามกลางแฟนคลับที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ต่อใต้ข้อความของนักแสดงหนุ่มอย่างมากมาย เช่น ส่องของขวัญของหัวหน้าแป๊บหนุ่ง ชิ้นไหนนะ และอันไหนของคุณชานนท์หวานร้อยคะ ชานนท์หวานร้อยดีต่อใจ ของขวัญเราอามีไหน อีอีอีแซวแซว มีสี่ห้องก็เต็มปากครับ ชานนท์หวานร้อยมาแล้ว ส่งซิกด้วยค่ะช่อไหน คนรักเยอะไง และอีกมากมาย เปิดใจอุ้มลักขณาน้ำตาไหลสุดทรมาน หลังบอลกฤษณะทรยศลูกเมีย หลังจากที่ประกาศตัวเป็นโสดด้านคุณแม่ลูกหนึ่งสำหรับอุ้มลักขณาก็กลับมารับงานในวงการอีกครั้ง อีกทั้งยังแซ่บกว่าเดิมเป็นเท่าตัว ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านอดีตสามีอย่างบอลกฤษณะก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความยอมรับแบบแมนๆว่า ในวันที่ผมทำผิดทรยศต่อภรรยาและครอบครัว ผมรู้สึกว่าตัวเองเลวทรามที่สุด กับมีหลายๆมิตรภาพที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมยังมีค่าและยังมีความดีอยู่บ้าง ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วง ตั้งแต่วันนี้ผมจะทำเพื่อลูกๆครับ ต่อมาอุ้มลักขณาก็ได้ออกมาโพสต์ประกาศแยกทางรักกับอดีตสามี ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า อุ้มและบอลเราทั้งคู่เหลือเพียงสถานะพ่อแม่ที่ดีของลูกสาวเท่านั้น ส่วนสาเหตุที่ต้องเลิกราขอให้เป็นเรื่องของภายในครอบครัว ล่าสุดทางด้านอุ้มลักขณาก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการไทยรัฐออนไลน์ย้อนความรู้สึกหลังจากที่อดีตสามียอมรับว่าทรยศลูกเมียโดยอุ้มได้เผยทั้งน้ำตาว่ามีการเกิดเรื่องราวก่อนเกิดขึ้นและเราก็กลับมาอยู่กรุงเทพพอกลับมาอยู่กรุงเทพก็ได้คุยกันบ้างไม่ได้คุยกันบ้างหลังจากนั้นก็เป็นข่าวกันซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีสัญญาณอะไรที่จะบอกล่วงหน้าเลย มันเป็นอะไรที่ดีมากขนาดวันพ่อเรายังพาลูกไปกราบเท้าและเราก็กราบเขาด้วยขอบคุณที่เป็นพ่อที่ดีเป็น partner ที่ดี เราก็ยังบอกเขาว่าเราเป็นผู้หญิงที่โชคดีจังเลยที่มีครอบครัวที่อบอุ่นมีสามีที่น่ารักมีลูกที่น่ารักมีความสุขมากๆและมันก็ดีทุกวันซึ่งมันมีช่วงเวลาที่เราทะเลาะกัน เราก็เคยผิดพลาดทำสิ่งที่ไม่ดีกับเขาเหมือนกันแต่ผิดแล้วจบแล้วเคลียร์ไม่มีการทำสิ่งที่ไม่ดีอีกซึ่งเราก็ไม่ได้ดีไปหมดทุกอย่างแต่หลังจากที่มันกลับมาดีกันแล้วมันไม่มีวินาทีไหนเลยที่เราจะเอะใจหรือคิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้น ซึ่งเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะออกมาโพสต์สารภาพวันที่เรารู้เรื่องราวเหล่านั้นคือเราช็อกตอนแรกก็รู้สึกว่าเขานี่แหละคือคู่ชีวิต และเรื่องของความซื่อสัตย์เราโคตรจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์เพราะเราถือว่าเป็นคนที่มีโอกาสมากที่จะมีคนเข้าหาหรือที่จะทำตัวไม่ดีแต่ทำอะไรเราให้เกียรติและยึดถือยึดมั่นในความเป็นครอบครัวผัวเดียวเมียเดียวเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ดีอะไรที่มันพังแล้วก็จะไม่ทำและมันก็ดำเนินแบบนั้นมาเพราะมันเกิดขึ้นกับตัวเองก็อย่างที่บอกว่าเหมือนเราตกลงมาจากสวรรค์ นอกจากนั้นอุ้มก็ยังเผยมุมมองความรักในปัจจุบันว่าความรักครั้งต่อไปเราจะไม่เรียนรู้และรักมันอย่างมีสติไม่คลั่งรักแบบที่ผ่านมาตอนนี้รู้แล้วว่าสิ่งที่รักที่สุดคือตัวเองและลูกสาวเพราะฉะนั้นตอนนี้หากถามว่าถ้าจะมีคนเข้ามาหาเธอก็อาจจะยังไม่พร้อมเพราะมันเพิ่งเป็นแผลสดใหม่ๆขอโฟกัสตัวเองและการทำงานไปก่อน หัวอกของแพทเบนซ์เราเสือกอะไรด้วย อันเนื่องมาจากเป็นพวกผู้เสพข่าวทุกแขนงมาตั้งแต่ยุคหนังสือพิมพ์ครั้นพอสื่อดิจิทัลเข้ามายึดหัวหาดผู้เขียนก็ยังมีนิสัยเดิมๆอยู่จึงพอรู้แบบงูงูปลาปลาว่าสังคมการเมืองเป็นอย่างไรเศรษฐกิจไปทิศทางไหนกีฬาบันเทิงและอื่นๆอีกมากมายทั้งในบ้านเมืองเราและชาวโลกเคลื่อนไหวในรูปแบบใดกันบ้างแล้ว ว่ากันตามศัพท์ผู้เขียนไม่รู้มาก่อนว่าดาราสาวชื่อแพทหน้าตาเป็นอย่างไรมาเริ่มคุ้นก็ตอนที่สามีของเธอคือเบนซ์ตกเป็นข่าวจากนั้นในรอบหลายปีเรื่องราวของพวกเขาก็ผ่านการรับรู้อยู่เรื่อยๆทว่าเป็นไปในแบบผ่านตาแวบๆเท่านั้นจนต่อมาเมื่อฝ่ายเบนซ์ได้รับอิสรภาพเห็นข่าวหลายสำนักเสนอภาพแพทร้องไห้โฮเพราะถูกกดดันจากชาวเน็ตตั้งคำถามเกี่ยวกับสถานภาพของอดีตสามีผู้เขียนเริ่มเกิดความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ใช่แบบผ่านตาแวบๆเหมือนอดีตฟังมาว่าบรรดาชาวเน็ตบางส่วนเกิดความห่วงใยต่อคนข้างกายคนใหม่ของแพทเลยอยากรู้ดำรู้ดีเลยว่าแพทจะตอบตรงๆอย่างไร ผู้เขียนไม่รู้จักแพทไม่เคยดูหนังดูละครหรือทุกรายการที่เธอเป็นพิธีกรกนั้นก็รู้ดีว่าหัวอกของผู้หญิงคนหนึ่งกับเรื่องแบบนี้มันสาหัสฉกรรจ์ปานใดพูดง่ายๆไม่ว่าจะตอบแบบไหนใคร่ครวญเพียงไรเธอก็ตกเป็นนางร้ายวันยังค่ำ ตั้งคำถามลอยๆว่างั้นพวกเองถามไปทำไมและหรือรู้แล้วได้อะไรเบนซ์เป็นคนอย่างไรผู้เขียนไม่รู้แต่อ่านข่าวที่เขาพูดอธิบายในเรื่องที่ว่าเป็นสมควรคารวะบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นทั้งที่อาจเป็นไปได้ว่าในส่วนลึกไหวสะเทือนขนาดไหนยังไม่ต้องเอ่ยถึงผู้ชายอีกสองคนผู้เกี่ยวข้องโดยตรงกับกรณีนี้ด้วยโลกโซเชียลเป็นสังคมกว้างใหญ่ไพศาลแต่ต้องไม่ลืมว่าสิทธิของครอบครัวส่วนตัวของคนอื่นก็มีค่าและกรอบเกณฑ์เช่นกัน หยุดแสเรื่องแบบนี้ดีกว่าครับ โซเชียลแตกแอปทักษอรแซวกับหวานนนกุลบอกเลยเขินยกด้อม ช่วงนี้โมเมนต์คู่มากันแบบรัวๆไม่ให้แฟนๆได้พักกันเลยทีเดียวสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มหน้าใสนนชานนท์สันตินธรกุลหรือนนกุลกับนักแสดงสาวหน้าหวานแอปทักษอรหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองมีการโพสต์ภาพรวมถึงคอมเมนต์กันไปมาจนแฟนๆเขินหน้าแดงกันยกด้อม ล่าสุดก็ทำเอาแฟนคลับกรีดยกด้อมอีกครั้งหลังจากที่แอปทักษอรได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวหลังจากที่เธอลุกขึ้นมาแต่งตัวในลุคของผีสาวชุดขาวมาพร้อมเทียนไขต้อนรับวันฮาโลวีนพร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า I am not gonna hurt you hashtag happy Halloween งานนี้ด้านนนกุลโผล่ออกมาคอมเมนต์ทันทีว่าอย่ามาหลอกนะครับขณะที่แอปก็ไม่น้อยหน้าคอมเมนต์แซวกลับทันทีว่าอ้าวคิดว่าเต็มใจให้หลอกพร้อมอีโมจิหน้าทะเลนบอกเลยว่าน่ารักสุดๆท่ามกลางแฟนคลับแห่เข้ามากรี๊ดสนั่นทั้ง ไอ จี บอกเลยว่าฟินกันยกด้อมเช่นหลอกเลยแม่หลอกให้รัก รุ่นนี้รักจริงค่ะไม่มีหลอกไม่หลอกหลอกรักเลยหลอกให้หลงละสิ เอ๊ะน้องนนท์หมายถึงหลอกยังไง หลอกเลยแม่หลอกให้รัก ไวมากโอ้ยคุณพ่อและอื่นๆอีกมากมาย ลิซ่าโดนแล้วบัญชีเวยปอถูกลบเรียบร้อยเส้นการแสดง Crazy Horse หลังจากที่ลิซ่าและลิสามโนบาลหรือลิซ่า blackpink ไปเปิดการแสดงบนเวที Crazy Horse ที่ชาวจีนมองว่าเป็นการแสดงที่ไม่เหมาะสมจนทำให้เหล่าเซเลบชาวจีนที่ไปชมการแสดงดังกล่าวโดนแบนกันทั่วหน้าล่าสุดทางบัญชีเวยปอของลิซ่าโดนสั่งลบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนได้มีรายงานว่าหน้าเวยป๋อของลิซ่ามีข้อความว่า This account can no longer be viewed due to reports of violation of law regulation and Weibo Community Agreement หมายถึงไม่สามารถดูบัญชีนี้ได้อีกต่อไป เนื่องจากมีรายงานการละเมิดกฎหมายข้อบังคับและข้อตกลงของชุมชนเวยป๋อโดยคาดว่าการถูกลบบัญชีเวยป๋อครั้งนี้เกี่ยวเนื่องกับการที่ลิซ่าไปขึ้นโชว์บนเวที Crazy Horse โชว์คาบาเร่วาบหวิวที่ชาวจีนมองว่าเป็นการแสดงที่ไม่เหมาะสมเพราะมีการโชว์เรือนร่างแบบเปิดเผยซึ่งรัฐบาลจีนได้เคร่งครัดกับการแสดงในลักษณะนี้มีการห้ามอย่างเคร่งครัดไม่ให้ส่งเสริมการแสดงลามกอนาจารตามข้อบังคับของสมาคมศิลปะการแสดงแห่งประเทศจีนการที่ลิซ่าเข้าร่วมโชว์ Crazy Horse จึงถูกมองว่าเป็นเหตุให้บัญชีเวยปอของเธอถูกลบในที่สุดแม้แต่นักแสดงชาวจีนเองอย่างแองเจล่าเบบี้และเจนนี่จางที่ไปร่วมชมโชว์ก็โดนบล็อกบัญชีเช่นกันโดยไม่สามารถส่งข้อความถึงทั้งสองคนได้อย่างไรก็ตามลิซ่าที่หมดสัญญากับค่าย วาย จี Entertainment แล้วตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมายังไม่มีความคืบหน้าใดๆเกี่ยวกับการต่อสัญญาปรากฏออกมาและยังไม่มีการยืนยันว่าทั้งสี่สาวสมาชิกวง Blackpink จะยังคงอยู่ที่ค่ายเดิมหรือแยกย้ายกันไปอยู่ค่ายอื่นโดยยังคงสถานะการเป็นสมาชิกวง Blackpink ต่อไปหรือไม่คงติดตามกันต่อไปซึ่งคาดว่าทาง วาย จี Entertainment จะเผยถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของ Blackpink ในเร็วๆนี้ อาร์ตพศุเคลียร์สัมพันธ์นาฟหลานแพทลั่นเขาคงไม่เอาผมไปเป็นพ่อหรอกมีภาพสนิทสนมและดูเคมีเข้ากันเหลือเกินระหว่างนาฟฉันทนันหลานสาวของแพทณปภาตันตระกูลกับนักแสดงหนุ่มอาร์ตพศุบานแย้มฝ่ายนาฟก็ดูเขินๆเวลาเข้าเฟรมกับหนุ่มอาร์ตทำเอาหลายคนแอบเชียร์อยู่ไม่น้อยโดยทั้งคู่มีภาพร่วมทริปที่ประเทศอิตาลีด้วยกันอีกทั้งนาฟยังมีภาพช่วยจัดเครื่องแต่งกายให้ฝ่ายชายถึงกองถ่ายล่าสุดอาร์ตพศุได้เปิดใจเคลียร์ในรายการคนดังนั่งเคลียร์ยันเห็นอีกฝ่ายมาตั้งแต่เด็กๆสิบขวบบอกเขาคงไม่อยากได้พ่อหรอกมั้งนาฟเห็นตั้งแต่สิบขวบนาฟยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่เราไปเจอกันที่อิตาลีผมไปกับตัวแทนครีมผมไปล็อตก่อนมีแพทนาฟลูกเขาก็ตามผมไปสามวันรอบที่ออกมาวิหารนี้เป็นอะไรที่อยู่กลางแล้วคนที่จะถ่ายเดี่ยวเดี่ยวยากมากผมเห็นจังหวะเขาจะถ่ายได้ผมก็ยืนแอบไม่ให้ถ่ายคนเดียวก็กลายเป็นว่าเหมือนเราไปด้วยกัน เราไปแหย่เล่นเฉยๆเราไม่ได้คุยกันนานมากแล้วผมไม่ได้เห็นเขาตั้งแต่ยี่สิบปีแล้วส่วนที่คนเชียร์นาฟคงไม่เอาผมไปเป็นพ่อหรอกมั้งผมเป็นพ่อเขาได้นะเขายี่สิบสี่ผมสี่สิบสองพร้อมกับหัวเราะ ผมเห็นเขาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่มัธยมเอางี้ยังไม่บอกว่าเป็นไปได้หรือไม่ได้ในอนาคตเดี๋ยวจะมีการเอาเทปนี้ไปพูดว่ากักหรือเปล่า อนาคตไม่รู้แต่ตอนนี้เหมือนเราได้ทำงานด้วยกัน น้องเขาก็ทำเกี่ยวกับครีมตัวนี้เหมือนกันช่วงนี้ได้เจอกันบ่อยผมก็ไปถ่ายพรีเซนเตอร์เขาก็ทำคอนเทนต์โน่นนี่นั่นมันก็อาจมีรูปที่เหมือนเอาหมูกรอบไปส่งก็อาจจะมีบ่อยขึ้นส่วนที่บอกว่าสายตาดูกรุ้มกริ่มพอเป็นแบบนี้เหมือนเป็นกระแสบางทีคนแก่ก็ไม่ได้น่ากลัวนะคนอายุยี่สิบสี่อาจชอบคนสี่สิบสองก็ได้ แฟนคลับชาวจีนของลิซ่าพูดแล้วหลังบัญชีเวยป๋อถูกลก หลังจากบัญชีผู้ใช้เวยป๋อของแฟนคลับลิซ่า blackpink ไม่สามารถเข้าดูได้โดยจะมีข้อความปรากฏขึ้นว่าบัญชีนี้ไม่สามารถดูได้อีกต่อไปเนื่องจากรายงานการละเมิดกฎหมายข้อบังคับและข้อตกลงชุมชนเวยป๋อซึ่งชาวเน็ตคาดการณ์กันว่าอาจจะเป็นผลพวงของการโต้เถียงเรื่องการแสดงที่ Crazy Horse ของลิซ่าซึ่งกำลังเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์ในประเทศจีน อย่างไรก็ตามล่าสุดลิซ่าฐานแฟนคลับชาวจีนหรือรู้จักกันในชื่อลิซ่าบาร์ได้ออกมาแถลงการเรื่องที่เกิดขึ้นระบุว่าสวัสดีทุกคนนี่คือลิซ่าบาร์โปรดอดใจรอเรามีบางจุดที่จะต้องจัดการ หนึ่ง ลิซ่าบาร์เพิ่งติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าและผลลัพธ์เบื้องต้นคือพนักงานบางคนกำลังช่วยเราพยายามกู้คืนบัญชีเราไม่สามารถให้คำตอบที่แน่ชัดว่าจะสามารถกู้คืนได้หรือไม่ แต่ลิซ่าบาร์จะพยายามอย่างเต็มที่ สอง ขณะนี้เราสามารถลงชื่อเข้าใช้บัญชีลิซ่าบาร์และคุณยังสามารถดูเนื้อหาเวยป๋อก่อนหน้านี้ได้ตามปกติดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลหากสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเกิดขึ้นเราจะใช้บัญชีใหม่เพื่อค่อยๆอัปเดตทุกอย่างตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สาม เราต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมายแต่พวกเขาเคยเอาชนะเราหรือไม่มั่นใจได้ว่าลิซ่าบาร์ยังคงอยู่ที่นี่ตราบใดที่ลิซ่ายังอยู่ลิซ่าบาร์จะไม่พังทลายลงอย่างเด็ดขาด สี่ ปัจจุบันลิซ่าบาร์มีผู้ดูแลระบบไม่เพียงพอสำหรับการจัดการตอนนี้เรายุ่งมากดังนั้นเราหวังว่าจะมีเวลามากขึ้นในการแก้ไขปัญหานี้ ในขณะเดียวกันเราก็หวังว่าจะได้ต้อนรับสิ่งใหม่ๆในช่วงเวลาที่ท้าทายนี้หากคุณมีคำถามข้อเสนอแนะหรือต้องการเข้าร่วมลิซ่าบาร์คุณสามารถติดต่อเราได้ทางอีเมล อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ